เป็นอะไรทุกอย่างเลยนะก็ไปได้
ที่เกี่ยวกับเป็ดใช่ไหมฮะ
ครับผม อ่ะชมเกมกันก่อนครับเดี๋ยวต่อกันเรื่อยๆ
ตอนนี้เป็นการเข้าครองบอลของทีมพาราดินครับตอนนี้ แม่ ไม่ได้ครับลูกนี้ปิ้นออกมาจนได้ครับเอาละครับ
ยังมีเวลาครับไม่ต้อง รีบครับยังสอง quarter ครับแหมยังสู้กันได้อีกสบายๆ
โอ้โหลูกนี้สวยงามมากครับสามคะแนน
แหม
สำหรับจงสุดาของเราครับ
กุมารทองลูกพ่อ
<laughs>
ชอบครับผมชอบครับผมชอบคนบุคลิกอย่างนี้ครับผม
อ๋อเขาต้องผูกว่าป้องกันผมมันแบบเข้าตาฮะ
ครับผม โอ้โหเป็นไงฮะนี่ลักษณะโฉกฉากครับผม น่ารักน่ารัก ครับยังไงฮะ เอ้ยหลุดไปเองอีกครับลูกนี้
น้ำไปอาบน้ำกัน
กลับบ้านแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับบ้านแล้ว
บอกแม่ดิ
ไปเถอะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมารับมาไปถูบ้านก่อน
อีกสองคะแนนโอ้โหตอนนี้ไปเลยครับจงสุดาไปอีกแล้วครับ จงสุดาไปสามสิบห้าครับ scoreboard scoreboard เตี้ยดำ สามสิบห้า อ่าครับอยู่ที่ คนเบื้องหลังจงสุดาครับ ได้ไม่ได้ลูกนี้ อีกสองคะแนนไหม ไม่ได้ครับไปกันอยู่ยังไงยังอยู่ที่ชกสุดท้ายครับ ยิงไม่ยิงลูกนี้ ปรับไหมเรียบร้อยอีกสามคะแนนครับหมายเลขสิบเจ็ดนะ ของคนเบื้องหลังจงสุดา
โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้
ไปกันใหญ่โตแล้วครับตอนนี้ฮะเรียกว่ากูกลับลำบากหรือเปล่าตอนนี้ครับต้องอยู่ที่พาราดินแล้วครับ เอาแล้วครับโดนตัดอีกแล้วครับ ตัดเข้าในลูกนี้ออกมานอกกุมารทองลูกพ่อยังไงยัดไป ทันนี้นะไม่ได้ครับยังรีเอาครับ rebound เป็นของ
อะไรดีนะครับ
พาราดินครับข้ามมาลูกนี้ได้ไหม
อือหือ
แต่ลูกนี้ไม่ทันครับ จะได้ชุดลูกโทษสองลูกด้วยนะครับ เป็นเวลานอกครับของทีมพาลาดิน
นี่ตอนนี้เกมไหลลื่นครับตอนนี้
ครับผม
รู้สึกว่าทีมของจงสุดาจะได้ใจครับว่าได้ใจฮะ
อ่า
มันบนได้ใจบุกใจครับตอนนี้
นี่สำหรับคู่ต่อไปนะครับสำหรับมัชลูมกับสิงห์สนามนอกนี่ก็ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะสนุกแน่นอนครับคู่นี้ฮะ ครับผม ตอนแรกน้องอ่าเขาชื่ออะไรชื่อหนึ่งเขาส่งชื่อมา ผมก็พิมพ์ไปเต็มที่เลยสิงห์นอกสนาม
จริงๆชื่ออะไรฮะชื่อจริงๆชื่ออะไรฮะ
เขาสิงสิงห์สนามนอก
อ๋อสนามนอก
ครับผมผมก็เอ๊ะมันเป็นสิงห์นอกสนามไปเล่นกันตรงที่ไหนกันวะ
จริงๆใช้ชื่อสิงห์ทุกสนามก็ได้นะนี่
ครับ มาดูซิว่าวันนี้เป็นสนามนอกสนามโอเพ่นเนี่ยเขาจะเป็นสิงห์หรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องชมนะคู่ต่อไปแน่นอน
อ่า ดูดูว่าเขาจะเป็นสิงห์หรือจะเป็นลีโอเขาดูครับผม ตอนนี้เป็นลูกโทษของทีมพาราดินนะครับตอนนี้จะได้ลูกโทษนะครับ
ครับผม
จะตีตื้นขึ้นมาอีกสองคะแนนได้หรือเปล่าจับตาชมดู โอเคครับได้หนึ่งคะแนนครับตีตื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้
คะแนนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบเจ็ดป่ะฮะ ดำใหญ่ คะแนนเป็นเท่าไหร่ ดำใหญ่ดูหน่อยดำใหญ่เมื่อกี้เตี้ยดำไปไหนละ
โอ้ครับครับ ขอบคุณครับ
หมายเลขแปดนะฮะฟาว เตี้ยดำนี่แดกอย่างเดียวเหมือนกันนะฮะเดินเพลินเลยอ่ะ อ้าว ไม่ได้ครับลูกนี้ มาแล้วครับคนเบื้องหลังจงสุดา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ลักษณะมาสิบล้อชนกับรถจักรยานนะครับเมื่อกี้ อย่างแรกครับนักกีฬาบาสเกตบอลเราพี่ชนก็ไม่ยุบพี่ นะ แหมยัดมาลูกนี้ไม่ได้ครับหลุดไปเองครับ อีกสามคะแนนครับโอ้โหนิ่งมากครับวันนี้ แม่คนนี้หมายเลขสิบเจ็ดนี่สามคะแนนนี่เป็นของเขาจริงคนนี้ กุมารทองจะฉกบอล โอ้โห เอาละครับแม่ตอนนี้ กุมารทองลูกพ่อ โอ้โห
โอ้โหสวยงามมากลูกนี้
โอ้ย น่าโดนสติแล้วเกิน บุคลิกมึงเนี่ย น่ารักน่ารักนะฮะชอบชอบเล้าจริงๆน่าพาไปเที่ยวเทคเหลือเกิน ให้แม่งมายืนเต้นข้างหน้านะเงี้ย พักเนี่ย
ได้รางวัลเลยฮะ
สดตีนบานครับพี่
ถึงโป๊ะ วันนั้นพาไปเทคไม่ยอมเต้น
ทำไมฮะ
ปั๊มคาเทคก็ไม่ยอมเต้น
คนละอันแล้วพี่
เออ อ่าตอนนี้นะครับเราเรียกบอลเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้โอ้โห ครับต้องเอาคืนให้ได้ครับแต้มของเราตอนนี้
ไม่ได้ครับเอาครับมาครับสวนกลับขึ้นมาบ้างครับ
ไม่ได้
พาราเซตามอลดีครับเล่นไปปวดหัวไปตอนนี้ครับ
แม่หลุดมือนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับลำเลียงบอลมาต่อครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับชุดนี้ครับไหวไหมแม่
ไม่ได้สามวิธีเอาครับอีกสองคะแนนเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ
อ้าว
จับไปไหมไม่ได้ครับเอาครับ เอาครับอีกสองคะแนนครับเอาค่อยๆไล่ขึ้นมาครับตอนนี้ ยังอยู่ครับ โดนไม่โดนไม่โดนครับลูกนี้ เอา เอาครับแยกกันอยู่เอาครับปัดมาเป็นของพาลาดินพาลาดินครับพาลาดิน บล็อกกิ้งครับลูกนี้ เปลี่ยนผู้เล่นครับของ คนเบื้องหลังจงสุดาครับ กุมารทองยังไงลูกพ่อไม่ได้ครับ นี่มึงยิงหรือมึงส่งเนี่ย
สองอย่างครับสองอย่างครับ ทั้งยิง
กึ่งยิงกึ่งผ่าน
แม่โดนขอบอะ
ไปแล้วครับกุมารทองกุมารทองส่งเส้นมาได้ไหม
แม่นิดเดียวฮะนิดเดียว
ครับผม อ๋อโอเคครับผมครับเดี๋ยวติดให้นะครับขอบคุณ อ่าขอบคุณพี่โอพี่อุ้มด้วยนะครับ อ๋อได้ครับขอบคุณครับ อ๋อให้พี่ไปเป็นเจ้าภาพพระป่านะ
เรียบร้อยครับแม่อีกสองคะแนนครับแม่โอ้โหไปไกลครับตอนนี้
อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับสำหรับน้องโอน้องอุ้มนะฮะ สำหรับอ่าเดี๋ยวต้องต้องเปิดดูว่าชื่อบริษัทน้องชื่ออะไรเดี๋ยวผมติดให้แล้วกันนะครับวันนี้ นะครับ ได้ไม่ได้พี่ต่ายไม่ได้ครับอีกทีไหมเอาครับออกมาข้างนอกยิงเลยครับลูกนี้
ฮึบ
ปั๊บเข้าไปอีกสามคะแนนโอ้ย
โอ้โห
ตอนนี้แหมคนเบื้องหลังจงสุดานี่ทำอะไรดีไปหมดแล้วครับ
ไม่ได้สองก็เอาสามฮะไม่ได้สามก็เอาสองฮะ
ครับผม
โอ้โหถือว่า กำลังลื่นไหลครับตอนนี้ทีมกำลังเริ่มไหลครับตอนนี้ อยู่ที่จะแก้เกมยังไงครับทีมของพาราดิมของเราครับตอนนี้
มาแล้วครับ พาลาดินยังไงได้ไหม
ฮึบ ฮึบฮึบ
แหม
โอ้โหนิดเดียว
มาครับกุมารทองลูกพ่อ มาอีกแล้วกุมารทองโอ้โห ไอตัวนี้มันแสบ
ไม่ธรรมดาครับตอนนี้แม่กำลังแม่นกำลังแม่น
ครับผม โอ้โหเป็นไงนะนี่เอาแหมมาแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้สวยครับขอเสียงตบมือนิดนึงนะลูกนี้แหม จินตนาการดีครับลูกนี้ครับแหมจ่ายเข้าไปสวยมาก พยายามจะจ่าย
ตอนนี้ก็นะครับห้าสิบห้าต่อยี่สิบเก้านะฮะ
ครับผม เอาครับมาแล้วไล่ขึ้นมาสามคะแนนครับพาลาดิน อ่ะเอาพี่ต่ายเงียบเลยให้เอาหน่อยดิ
ได้ไหมได้ไหมเอาโหอีกนิดเดียวแม่ไม่ได้ครับตอนนี้เอาละขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้ว ยังไม่เพียงพอกับห้าสิบห้าแต้มต้องการคะแนนเพิ่มเติมอีกแล้วนะตอนนี้ยังไม่ยิงครับยังไม่ยิงครับตอนนี้ ใช้ความแน่นอนครับตอนนี้ มองหาเพื่อนครับ มองหาเพื่อนครับตอนนี้หาเพื่อนเจอไหมไม่เจอชุดเลยนะครับปุ๊บแม่นิดเดียวครับอาราเซนกับพพรดินแล้วมาฮะสวนกลับมาแล้ว สวนกับเพื่อนครับเอายังไม่ชูครับมองหาเพื่อนครับได้ไหมเอามั่งเลยปุ๊บ
โอ้โห
โอ้โห
ยิงไปลงไป ฮิตสุดยอดมากครับ
เอาละครับเปลี่ยนตัวชุดนี้ลงมาก็เริ่มจะแก้เกมได้แล้วตอนนี้
อ่าครับเริ่มไล่มาขึ้นมาบ้างครับตอนนี้ครับแต้มตื้นๆขึ้นมา เอาครับมีโอกาสครับตอนนี้ยี่สิบแต้มครับสิบลูกเท่านั้นเอง
เอากุมารทองหายไปไหน
กุมารทองไปพักนะฮะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมฮะได้ไหม
เดี๋ยวดูท่านกรรมการครับ
ได้ ได้ด้วย
สองลูกลงด้วยนะครับแล้วก็ ถูกทำฟาวล์นะฮะจะได้ยิงโทษเพิ่มอีกหนึ่งลูกครับผม
โอ้โห ผู้สังหารนี่เป็นหมายเลขห้าสิบห้านะฮะ
ครับผม
ปึ๊บ
จับไม่ได้ครับ ยัง rebound บอลอยู่ได้ครับ จงสุดา ฮะ หมด quarter ที่สามครับนะฮะอ๋อครับ